สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda BRV รุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ กับสีดำคริสตัล ราคาคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมค่าสีเรียบร้อยแล้ว สำหรับสีดำคริสตัลนะคะ เป็นสีมุก จะเพิ่มค่าสีเข้าไปในราคารถ หกพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ เมย์เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้ ปลายทางที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ส่งมอบโดยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์นะคะ บริการส่งถึงหน้าบ้านค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มาตรวจนะคะในส่วนในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆที่แถมให้ รวมถึงอุปกรณ์ที่ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ ว่าติดตั้งครบเรียบร้อยดีหรือไม่นะคะ วันนี้ก็มาตรวจสอบกัน พร้อมกับรีวิวให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกรอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกบาน ติดตั้งโดยช่างฟิล์มนะคะ ของฟิกคูเซรามิก รับประกันให้ เจ็ด ปีเต็มค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมย์ยังได้แถมคิ้วกันศาสตร์ สี่ ประตูนะคะ ของแท้ของ Honda ค่ะ คิ้วบันไดนะคะ หรือว่าสครับเพจของแท้ของ Honda ค่ะ เสาอากาศครีบฉลามนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุด สเกิร์ตข้างของโมดูโลแท้ และสปอยเลอร์หลังของโมดูโลแท้ รวมถึงคันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอก ล้อเอ่อ เบาะหนังนะคะ กล้องหน้าโมดูโลนะคะ แล้วก็อัปเกรดหน้าจอ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้อีกด้วย เป็นอย่างไรเดี๋ยวพาชมกันนะคะ ดูจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะ อย่างที่เมย์ได้บอกไปเบื้องต้น คันนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ก็จะอยู่ขอบประตูนะคะ ทั้งสี่บาน ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ เรียกว่าคิ้วกันศาสตร์เป็นของแท้ของ Honda ค่ะ คิ้วบันไดนะคะ หรือว่าสครับเพจจะติดด้านใน สีฟ้าๆนะคะ จะติดทั้งประตูทั้งสี่บานนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง มีสัญลักษณ์ของคำว่า บี อาร์ วี ติดตั้งมาด้วยนะคะ สเกิร์ตข้างนะคะของโมดูโลแท้ ตัวนี้เมย์แถมให้นะคะ เป็นของแท้ของ Honda สังเกตได้จากสัญลักษณ์ของโมดูโลนะคะ สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งทั้งสองฝั่งค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ หรือว่าชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะ เรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นของโมดูโลแท้เช่นเดียวกัน เสาอากาศครีบฉลามด้านบนนะคะ ติดตั้งเพิ่ม และด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ ตัวนี้ติดตั้งให้สองจุดนะคะ และด้านหน้านะคะก็ติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นการติดตั้งเพิ่มนะคะ รุ่นนี้นะคะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่องสว่างได้ไกลนะคะ ไฟคมชัดมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือว่าไฟ daylight นะคะ กระจังหน้าชิ้นใหญ่ดีไซน์สปอร์ตเป็นแบบโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟท้ายค่ะ ดีไซน์การออกแบบเป็นแบบตัว C มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูจะอยู่ใต้โลโก้ Honda ค่ะ เมื่อเปิดประตูออกนะคะ ประตูหลังจะเปิดได้กว้างนะคะ สามารถขนของขึ้นลงได้สะดวกนะคะ และที่สำคัญตอนนี้เมย์พับเบาะเอาไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อจะได้ดูความกว้างนะคะในการบรรทุกนะคะ หรือว่าการใส่ของเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับความลึกแล้วก็ความยาวของห้องสัมภาระหรือว่าพื้นที่ในการวางของของ Honda BRV มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ตำแหน่งวางแก้วน้ำจุดเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ถาดท้าย กระบะถาดท้ายนะคะ และรายการของแถมหมอนผ้าห่ม หมอนรองคอที่หุ้มเบลต์ Enjoy Honda ค่ะ เราสามารถปรับพับเบาะนะคะได้ตามความต้องการ หากมีผู้โดยสารนั่งก็เปิดเป็นเบาะนั่งฝั่งหนึ่งหรือว่าจะพับฝั่งหนึ่งก็ได้เพื่อวางสิ่งของนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะ เบาะด้านหลังก็สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ แบ่งออกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าไม่ได้วางสิ่งของก็ใช้เป็นเบาะนั่งได้เหมือนเดิมค่ะ เบาะหนังลูกค้าเลือกแบบสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีแดงนะคะ แบบเดียวกับรุ่นท็อปเลย เบาะหนังเมย์รับประกันให้ สาม ปีเต็มค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะที่อัปเกรดนะคะเป็นของ Pioneer นะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ ซี ดี ดี วี ดี ยู เอส บี นะคะ Bluetooth ได้หมดเลย กล้องบันทึกหน้ารถโมดูโลค่ะ รุ่นนี้เป็นกดปุ่มสตาร์ท อ๋อขอโทษค่ะ รุ่นนี้เป็นไขสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ท ถุงลมคู่หน้าเบรก เอ บี เอส ค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับ Honda BRV รุ่น ห้า ที่นั่งค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับราคา ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้มี Honda ช่วยผ่อน สามพัน บาท สิบสอง เดือนนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าได้ส่วนลดในค่างวดไป สามหมื่นหกพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็ของแถมอย่างที่เมย์ได้แนะนำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเซรามิก ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลังของแท้ คิ้วกันศาสตร์ คิ้วบันไดของแท้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้า แนะนำให้ลูกค้าทักแชทมาทางเพจนะคะ เพราะว่าใบเสนอราคาเมย์ไม่สามารถส่งผ่านข้อความของ YouTube ได้นะคะ ต้องส่งผ่านแชทนะคะเป็นรถนั่งค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็อเนกประสงค์ ราคาจับต้องได้ค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์ว รองรับพลังงานทางเลือกได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามเกี่ยวกับรถยนต์ Honda BRV หรือ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามเมย์ได้นะคะ ฝากไว้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ กับเพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะคะ กดค้นหาใน Facebook ได้เลยนะคะ ทักแชทไปแล้วก็เดี๋ยวเมย์ส่งใบเสนอราคาให้สำหรับคลิปนี้นะคะ จากลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ